พี่เวทแล้วพี่เหม่อเลยเหรอเนี่ย
อยู่นิ่งๆบ้าง กินอะไรก็ไม่อร่อยนะพัดนะเป็นเพราะอะไรวะ
จริงครับพี่แม่งไม่ค่อยไอ้นี่ด้วย
พี่เนิร์ดรู้สาเหตุปะ
ว่า
กินอะไรก็ไม่อร่อยอะ ครับพี่
สาเหตุที่กินอะไรก็ไม่อร่อยเหรอ
ใช่
พี่อาจจะบอกเองไม่ได้นะสำหรับ
แล้วมีวิธีแก้มีไหม
พี่กินอะไรก็อร่อยดิไม่งั้นตัวพี่จะขนาดนี้อะ
ไม่เคยมีแบบ สักจังหวะหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ
เป็นแบบ แป๊บแป๊บอ่ะไม่มีบ้างเลยอ่ะ
นี่ตอนเนี้ยมีอยู่
อ๋อ
ช่วงเนี้ยกินอะไรไม่ค่อยอร่อย
อ๋อ ไม่ใช่ดิ
เออ แต่ช่วงอื่นกินอร่อยไงช่วงอื่นกินแบบ กินพุงพุยอ่ะ
คอมพิวเตอร์ตอนนี้เป็น NVIDIA มั้ง NVIDIA ไม่ก็ซอฟต์เตอร์สักอย่างอะ
อ๋อพี่เคยกินอะไรแล้วไม่อร่อยอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงที่จะต้องไปร้องเรียนทหารอะ ว่าน้ำหนักพี่เกินอะ แล้วกลัวมันไม่ถึงจริงๆอะก็เลยซัดเต็มเหนียวอะ
ไม่แต่ช่วงนี้ก็กินไม่ค่อยอร่อยไม่ใช่
ช่วงนี้มันเป็นอะไรละ
อะไรนะ
ช่วงนี้เป็นเรื่องธรรมดา
โอเค
กิน KFC เพื่อน KFC
ช่วงนี้มัน กินอะไรก็ไม่อร่อย
ช่วงนี้มันกินแซ่บ
กิน KFC ไหมเพื่อน
KFC ไม่อร่อยเลย
ตอนนี้กินอะไรก็ไม่อร่อยทั้งนั้นเลยเหรอ
โอ้หนักตอนนี้เรียกได้ว่าหนัก
รออะไรอะ
หนัก
แค่เห็นข้าวก็เบื่อตอนเนี้ย
อุ้ย
โอ้โหเฮียชีวิต
กินหมูจุ่มได้ไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ <laughs> ไม่กินข้าวอ่ะ
พี่เป๊ปแต่พี่ช่วยผมได้จริงๆใช่ไหมนะพี่เป๊ป
วันไหนต้องขึ้นอยู่กับวันไหนพี่ย้ายบ้านวัน
ว่าไม่ไอ้นี่ผมอ่ะต้องทำ30ได้อยู่นะเขาบอก
30
ยกคอมมาเหรอพัด
ใช่
อ๋อเอ้ยได้พี่เป๊ป ของพัดประมาณไอ้นี่ต้นเดือน
โดนเป๊ปล่อแน่พัด
ไม่
ผม
ลองไม่จริงนะ
30ไม่พอไม่ถ้ากูย้ายบ้านแล้วกูไปอยู่ไกลแล้วกูไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วไงแต่ถ้าก่อน30อ่ะก่อน30อ่ะไปได้ไปหาได้
ได้
วันที่30อ่ะพี่โนมาหากูมก็ใช้พี่โนวันนั้นเลย
ไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะอย่าไม่เอาไม่เอาหรอก
พัดกลัว
เสี่ยวได้ลั่นดิไม่ใช่อะไรอ่ะเสี่ยวลูกเก้าบินดิ
โอ้โห
ลูกเก้า
ยิ่งมีปีกอีกเดี๋ยวได้บินขึ้นมาจะทำไงน่ะ
พี่โนกำลังมาช่วยกูขนของนี่ก็แบบใช้ไปขน
อ้าวสรุปพี่เอ็นเขามารับเองไม่ใช่เหรอพัด
อืม
แล้วพี่เกรงใจเขาดิพี่เรียกว่าจะนั่งไปท่าพระเอง มันเพราะผมนั่งไปท่าพระมันแค่ทางตรงไง
มันแค่
มันก็ถึงร้านละ
10 นาทีก็ถึงแล้วพัด
รออะไรอ่ะ แม่งใกล้กว่าผมนั่งไปสะพานหลี
ไม่แต่เรียกไอ้นี่ดิเรียกไอ้นี่ไงพัดเรียกโบไง
ใช่ว่าจะเรียกแก๊ปเนี่ย
เรียกโบอ่ะแล้วก็ยกคอมขึ้นไปแล้วก็
เรียก
ไปถึงหน้าร้าน
แล้วก็ให้เขายกคอมให้พี่ก็ทำ
ใช่
ตอนพี่ยกไปล่าสุด ให้เขาไปยกข้างบนบ้าน
ใช่อ่ะให้
เออ
เขาช่วยได้เขาช่วยได้
ใช่ช่วยได้
ให้ค่าเขา20อย่างเงี้ยให้เขาช่วย
ใช่ ให้ตังค์เขาหน่อย
มึงนั่งแท็กซี่ก็ได้แล้วบอกคนขับแท็กซี่ช่วยยกหน่อย
เคสแม่งโคตรใหญ่
จ้างเขา20 บาทช่วยยกคอมหน่อย
กูยก ปวดหลังทีอะ
มันหนักจริงนะพี่พูดตรงๆนะคอมระดับ high-end
หนักหนักหนักไอ้เหี้ยโคตรหนักคอม
คอมระดับ high-end
ไม่รู้แม่งหนักเคสหรือหนักเหี้ยอะไรหรือตัวกูเล็ก
หนักชุดน้ำด้วยอ้อนพี่ว่ามันหนักน้ำด้วย
หนักอย่างอื่นด้วย
หนัก power supply แหละ power supply ลูกมันใหญ่
ไอเนี่ยอะไรวะคนทำ <laughs> ไม่อ้อนอะคนทำของไอแอปอะเขาชอบบ่นอะเขาชอบมาบ่นให้ฟังอะ
อ้าวรออะไรของพี่เขาบ่นที่เขาทำให้อ้อนอะที่เขาสูงๆนะเวท
ใช่
สูงๆหน่อยที่เขา
บ่นว่าอะไรวะ
ที่เขาขับ BM ป่ะพี่จำได้เขาชอบพูด
แฟนเขามาส่งตอนนั้นอะ
มาบ่อยช่วงนั้นอะมีช่วงนึงอะ
ก็เขาบอกว่า
เดี๋ยว CPU เดี๋ยวการ์ดจอ
ก็เขาบอกว่าเนี่ยช่วงนี้พี่เข้าบ้านอ้อนบ่อยพี่เข้าบ้านอ้อนบ่อยมากเลย
ลายสามท่อ
นี่แต่ไม่ได้ผิดที่กูนะเรื่องเนี้ย
ใช่อะไรปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถูกปะล่ะอ้อน
ของล็อตใหม่เว้ยของล็อตใหม่ชอบเป็นอย่างนี้เว้ยพูดตรง
ๆเขาบ่นว่าอะไรวะตอนกูลืมมึงเคยทำตกไหมเคยตกไหมหรือว่าไข่วะ
ไม่นะ
ของเขาบ่นของพี่ป่ะวะ
ไม่ของไอออนเนี่ยลืมแต่ตอนนั้นเรื่องอะไรไม่รู้
เขาบอกว่า
ใจเย็นโดใจเย็นโด
ไม่เคยจอใหม่เขาบอกเงี้ย
โอ้โห
น่าจะเล่นแบบดุดันจัดอะนะ
เองกะเอาพี่ตายเลยไง
ไม่รู้ว่าไม่
มีใครอยู่ในเมืองบ้างในวอ
ต้องทำยังไงวะ
อะไรนะ
ต้องทำยังไงไม่เปิด
คือ
คอมไว้เหรอ
ไม่เดี๋ยวพี่จะบอกฟังว่าทำไมคือเห็นในโปรแกรมของ NVIDIA ป่ะอ้อนที่มันจะมีให้ปรับพวกพัดลมอะไรอะ
เออ
ที่มีให้ปรับพัดลมอะแล้วทีเนี้ยพี่ปรับเต็ม3หลอดเลยช่วงนั้นอะเต็ม3หลอดคือให้มันแบบทำเต็มที่ให้มันแบบหมุนแรงๆอะนั่นแหละสรุปแม่งไหม้พอรู้หลังจากนั้นมาก็ไม่ทำอย่างเงี้ย
คอมกูโคตรขี่
ปกติมัน84ป่ะวะของผมมันน่าจะ84มั้งไอพัดลมอ่ะมันจะมีอยู่
ตอนนั้นเล่น POE ไม่ใช่เหรอที่ไม่อ่ะ
ฮะ
เล่น POE ไม่ใช่เหรอที่ไม่ใช่ปะ
จำไม่ได้ไม่ใช่มั้งตอนเล่นแก๊งใหม่ๆ
ทำไมภาพมันแปลกๆวะเขาปรับหรือว่าอะไรวะ
ดูท้องฟ้าเนี่ยมันมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกอ่ะ
แสบตาวะ
อึดอัดเลยเว้ยไม่ค่อยชอบเลยท้องฟ้าครึมๆอ่ะชีวิตจริงก็เหมือนกันไม่ใช่
เนิร์ดก็ไม่ชอบท้องฟ้าครึม
มันดูชื้นๆนะอ้อน
เออไม่
ดูชื้นๆอ่ะ
ม่นๆอ่ะ
ใช่
แบบ
ติดอยู่ในพะวงอ่ะ
พอเล่นร้านพอเล่นอยู่สมัยร้านเกมก็ต้องแบบรีบกลับบ้านก่อนฝนตกไอ้เหี้ย
ใช่ไม่งั้นเสื้อผ้าเปียก
แต่กูไม่กลับเลยนะเพราะว่าแบบอ้างว่าฝนตกกลับช้าก
ลับไม่ได้
เอออ้างว่าฝนตกกลับช้า
ผมเคยหนีไปเล่นร้านเกมอ่ะหลังเลิกเรียนอ่ะ
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กโคตรอึดอัดนะเว้ยแบบ
ที่ไหนอะวิบาก
สี่ทุ่มต้องรีบกลับบ้านไม่งั้นเขาไม่ให้เล่นต่อแต่ถ้าสนิทกับร้านไหนอะแบบเล่นบ่อยๆเขาถึงจะให้แอบเล่นหลังร้านได้
ใช่เลยเหรอพี่แม่งไม่ให้เข้า
นี่ไม่เคยละ
มีคนอยู่
สมัยแบบประถมอะไม่เคยถึงแบบ4 ทุ่ม
พี่ติ๋วสวัสดีครับพี่ละครับ
สี่ทุ่ม
แบ่งคนไป
4 ทุ่มน่าจะโดนตี
ไอ้เหี้ยทุ่มหนึ่งอะมาแล้วมาเรียกกูที่ร้านเกมอะกูโดนแล้ว อย่างอาย
มีวาเลน
ไม่ต้องแยกเลย
อะไรนะข้างหน้ามีใครนะ
มี6 0 6 0
ย้ายไป
ไปเลย เฮ้ยเราไม่ต้อง
ขับให้หน่อยดิ
กันเยอะ
ขับให้หน่อยดิ
เรา
ได้พี่
พี่ขับให้มา
ให้คนดูคนหนึ่ง เดี๋ยวมันจะหนีต่อเว้ย ให้วาเลนตบและด่ามันดีกว่า พอคนไปดูคนหนึ่งแล้วเราค่อยโถมไอ้บ๊อบดูไว้ไอ้บ๊อบดูไว้เอามึงแค่คนเดียวนะ
เฮ้ยพี่บ๊อบไม่มีว่ะพี่บ๊อบ
ไอ้นี่
อะไรกันนะพัดจะเอาอีกแล้วนะไอ้พัดจะเป็นงี้ตลอด
โดนจริงนะ
ไม่ใช่นะ
มาที่ วิบาก แล้วตีไอเวสสัก4 คนอ่ะไปดูที่ ค่ายทหารไว้
ได้ครับลุงกำลังไปครับ
ขอรถเร็วนะ เพราะเดี๋ยวพวกมึงต้องรีบกลับมา
ได้ครับ
เร็วอยู่มากกันนะ
เบนซ์เร็วไหมเบนซ์ก็เร็วอยู่
มันต้องให้ license ขับอ่ะ
อ๋อผมเดี๋ยวผมขับให้
อ๋อพัด license เนาะ
ใช่แต่ตอนนี้ยังนะเดี๋ยว
ต้นเดือนเดี๋ยวขับนะพัด ต้นเดือนเดี๋ยวขับนะ
ครับพี่
โอ้ยไม่อยากนึกภาพอ่ะน่าจะฟินจัดอ่ะพัด
เดี๋ยวต้นเดือนเดี๋ยวพักขับรถตลอดเลยเดี๋ยวไม่มีใครต้องแย่งขับแล้ว
พัดลองคิดภาพดิพัด
เดี๋ยวขับ
พัดขับบูกติอ่ะบูกติอ่ะแท็กคันนั้นอ่ะ โอ้ย
พวก RX เอ้ย
เดี๋ยวเราอุ้มสี่เดี๋ยวเราอุ้มสี่
ได้ เดี๋ยวถ้าผมวิ่ง400เดี๋ยวพาอุ้ม4เลย
แม็กถาม
มาถามหาเกมไปเวสเอันนี้ไปครับไปครับ
บอกดิ
มีอยู่ครับลุง เวทเกมอะไรบอกลุงหน่อย
ไม่พี่อะพูด
พัดบอกหน่อยพัด
ให้ผมแหลมเลยเหรอพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ค่อยไม่แหลมเลย
มาครับครับลุง
โอ้ย
โอ้โห
ครับ
มีอาการ
เขาดูคอเหี่ยวแล้วเวลาพูดถึงไมค์ครับอะ แต่มันจะสนุกยิ่งกว่าเดิมนะครับลุงเพราะมันเป็นไมค์ครับโปเกมอนนะครับลุง หนักกว่าเดิมเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยอะไรเราจะไปเล่นอันนั้นแล้วไม่ใช่เหรอพี่ไมค์ครับนั้นเรา
ตีไหมเนี่ยตีไหมเนี่ยตีไหมเนี่ย
มีแกงอะไร
ไม่ใช่
ต้องบอกเพื่อนต้องบอกเพื่อน
ฮัลโหลครับ
นะครับโซโล่
ค่ายทหารมี2 คนครับแก๊งอะไรไม่รู้
ระวังรถหายนะเว้ยจอดนานๆ
วิบากยังเงียบ
ไม่ใช่ครับ
สีเทาเบาเบามั้งน่าจะเบา
เบาเบา
พี่ไปด้วยค่าด้วย
ไม่ได้มึงต้องไปกับคนอื่นไม่ได้
ลงรถเป็นไงบ้าง
ไอ้เคียนี่แหลมมาเฉยมึนจริงนะไอ้แฟง
เราไม่ต้องเปิดนะเราไม่ต้องเปิดธนาคารนี้นะเราย้ายเลยเราย้ายเลยไปหมดเลย
ไปไหนไปถามดิ
ธนาคารล่างนะ
ไปถามไปไหนอะ
เรื่องอะไรบ้าง4 วิ 3 วิเนี่ย ก่อนยังมันรอดยังบ๊อบ
ยังไม่เปิด ถ้าจอดดูไม่ทำอะไรเดินวิ่งเล่น
มันหวั่นมันหวั่นพี่บ๊อบมันหวั่นถ้ามันล้มมันโดนแน่
มันเข้าแล้วแต่ยังไม่รู้จะกดอะไร
แรงนะนี่วิ่ง300ตลอดทางนี่แรงนะนี่ไม่ใช่ทำเป็นเล่นนะ ดูดิ
ตัวเลนไม่เข้าเหรอ
ไม่รู้เว้ยธนาคารไหนไม่มี มีแค่ส่วนไหน
โอ้ทันไหมวะ เวท
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ทันไหมนี่
กลับไปหมด
รอยังมีเวลารอ
ล่างใช่ไหมเนี่ยเราไปถูกใช่ไหม
น่าจะวิ่งออกอ่ะ
ระวังไอ้ตัววิ่งออกให้ดีมองให้ทัน
ตัวผู้หญิงอะส่วนมากจะเป็นตัวผู้หญิงนะ
ผู้หญิงครับเมื่อกี้เข้าไปแล้ว
ถ้าแพ้รีบออกอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาจะแพ้เขาไม่ยอมอ่ะให้เขาเสียหน้าไม่ยอมให้เราด่า แล้วออก
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้พวกมึงเล่นชุบเพื่อนด้วยนะ
ถุงมือเอ้ยถุงมือขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วแต่ว่ามันเปิดประตู safe แล้ว ประตู safe แรกอะประตูที่ใช้แบบ
มันกำลังออก มันไปขึ้นรถ มีคนไม่อยู่ไม่ไปหมด มันกำลังขึ้นรถ เรามาถมให้มันเห็นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องเป็นธนาคารเรา
เดี๋ยวไปแบบทางลัดเลยนะเอาทางไวที่สุดเลย
มันวิ่งกลับแล้วมันวิ่งกลับแล้วมันเห็นเราแล้วสวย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 
บอกเขาว่าเราจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วพี่ผมจะถึงแล้วนะผมจะถึงแล้วนะ อยู่ตรงที่จกปูนแล้วพี่
ผมเข้าไปข้างในอ่ะไปได้
ก่อนรอก่อนรอก่อน
ไอเนี่ยพี่ใครจะเป็นคนล้วง
มันไอ้ปืนมันจะเล่นขวา
ถึงแล้วครับพี่ถึงแล้วครับ
มันจะขึ้นหลังคามาปืนอ่ะ
ถึงแล้วนะผมถึงแล้วนะ
ใครยังไม่ถึงน้อยจัดเลยตอนเนี้ย
ผมจะถึงแล้ว
ถึงยัง ใครยังไม่ถึงพูดดิจะได้รู้
ผมจะถึงแล้ว
แฟงคนเดียวเหรอ
ผมนะผมยังไม่ถึงพี่เป๊ปแคส
พี่เป๊ปแคสออนเขาบอกว่าขับมาเลยอ่ะ
แล้วมายังอ่ะ
ขับแบบ
นายแบงค์มายัง
อยู่นี่ครับ
ตอนนี้เหลือใคร เหลือใครเดี๋ยวออนใช่ปะ
ได้ครับเลยผม
เล่นเลยจะได้รู้เพราะว่าในตัวข้างในมันจะมีโอกาสเลือกเยอะนะว่า
มาทุกคนมาทุกคนมารับเพื่อนเยอะนะเว้ยรับเพื่อนเยอะนะเว้ย
ขอได้โฟกัสตัวข้างในหน่อยนะ
ปืนมันอยู่บนขวาบนนะปืนอยู่บนหลังคานะ เห็นป่ะขวาบนหลังคา
ไหลตามไปหน่อยไหลตามไปหน่อยนำหน้าไปเลย
ขึ้นเนินขวาได้นะ
ขวานะ ยาเลือดไหลด้วย
วิ่งนะเดี๋ยวผมวิ่ง
มาเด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 
เอาศพไปเอาศพไปเลย
รับหน่อยรับหน่อยถอยถอยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เป็นขวาบนไม่อยู่
ไปก็ได้มึงต้อง
ตัวที่ไม่นี่นะอ้อมมีอ้อมมาของคนครบ
กันหน่อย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  กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
โดนซับไอ้มอดโดนซับ
เนี่ยใส่เสื้อสีดำไม่ใส่เกราะ ฮัลโหล
ไปที่อะไรตัวเดียว เฮ้ยชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
ตายตายไม่ตายไม่ตาย
ช่วยดิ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 
ผมหน่อยพี่ตีพี่ตี
มาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาก่อนเอาเพื่อนขึ้นมา
ยิงเยอะมากเลยลมเยอะมากเลยนะ
เอาเพื่อนขึ้นมาก่อน
มันมาล้วงปืนแล้วมันมาล้วงปืนแล้วขอคนไปช่วยหน่อย
ผมกำลัง
ช่วยปืนพี่หน่อย วิ่งกลับวิ่งกลับแล้ววิ่งกลับ ตายแฟงตายแฟงตาย
เต๋มันเข้าพี่เต๋
เปลี่ยนมีด
ช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวช่วยเพื่อนหน่อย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 
เจเคเปลี่ยนมีดเจเคเปลี่ยนมีดเจเค
หาเพื่อนหน่อยศูนย์
พี่เต๋
ช่วยช่วยเยอะช่วยเยอะมาตายมาตายเยอะมาตาย
โดนยิงนะหลังเข้านะพี่ตีระวังหลัง
อันนี้ ระวัง
เยอะนะครับ
ตีเข้านะพี่ตีมันเข้านะมันวิ่งตามไปแล้วนะ
ใครมาช่วยเลยเหรอ
หาเพื่อนดิหาเพื่อนช่วยหาเพื่อนช่วยหาเพื่อนดิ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 หาเพื่อน
โดนพี่โดนนะ
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ผมมาไม่ตี
มีข้างในมีอีกเข้ามาช่วยหน่อย
ผม
หน่อยเพื่อนชุบหน่อยพี่ปิดไม่มันมาแล้วมันล้วงอีกพี่มันล้วงอีกแล้ว
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไอ้ดุยตายแล้ววะ
เยอะเยอะเยอะ ขออีกคนนึงมาฆ่ามันหน่อยดิมันจะมาฆ่ากู
อย่าเลยเฮียอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เพื่อนหน่อยออกช่วยเพื่อนหน่อย
เฮียควาย
ช่วยดิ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 เป็นชุบเป็นชุบเป็นไม่ได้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 เป็นชุบ
ห้ามือที่อะไรหนีไปไหนอะมึงหนี
เป็นไม่ได้เป็นชุบเป็นไม่ได้เป็นชุบเป็นไม่ได้เป็นชุบหนีทำไมวะควายเก่งไม่ได้เก่งไม่ได้ควาย
เป็นผู้นำได้แค่ในคอกมึงไงเชี่ยควายเชี่ย
เก่งไม่ได้ควายแกงกระจอกไอ้ควาย ไอ้ควายแกงกระจอกไอ้ควาย
เฮียอะไรหมู่บ้านเล่นอย่างกากเลย
ไอสัตว์นั่งอิจฉากูไปวันๆนะมึงไอ้เชี่ยขี้ข้าไอ้เชี่ยควาย
ไอ้ควายกระจอกไอ้ควายไอ้น้องไอ้น้องไม่ไหวหนีทำไมวะหนีมันหมาเลยวะหนีเลยหนีเลยหนีอย่างเดียวเลยหนีเลยหนีเลยหนีเลยโอ้ยลงไม่ลงไม่ลงชุบยังโลกเลยควายแค่ชุบยังโลกอยู่เลยควายแค่ชุบยังโลกอยู่เลยควายไอ้ควายขยายขยายหนีไหนไม่หนี ต่ำ
ตีลมตีลมคม
เฮียควายเฮีย
เด็กเชี่ยควายเด็กเชี่ย
ไอ้เชี่ยแกขยะ
ลุงบอก
เฮียแกขยะไอ้ควายกระจอกไอ้ควายกระจอก
กระเป๋าอยู่ข้างใน
ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะปล่อยเลย
ตั้งกระเป๋าอยู่ข้างในไปเล่นให้หน่อย
คอมซับครับ
ไม่ต้องชุบพวกมันนะ
นัวจัดเลย
คนปล้นผู้หญิงยัง
ไม่ต้อง
ปล้นผู้หญิง
ช่างแม่งเหมือนมันยังไม่ได้เซฟเปล่า
ต้องดูก่อนดิดูให้ละเอียดดิ
ไหนอะพี่เวท
ดูได้มีเวลา
วิ่งกำลังออกวิ่งออกมาเนี่ย
กี่คนเอง
พี่เตยของพี่คันไหนอะ
คันนี้
รอคันนี้รอคันนี้
บ๊อบหรือลุงไม่รู้ครับลุง
ไม่รู้ช่างมันแล้วกันกูไม่ได้ฆ่าใครนะ
มึงจะรออะไร
พี่เตยมันเรียกพี่อะพี่
พี่ไม่ได้งัดหรอ
ผมมันเรียกไอ้หัวเต่ามันเรียกใครวะ
มันด่ากูมันด่ากูโง่อะไรอย่างกูฆ่าตอนมันจะชุบไม่ได้ไงแต่กูก็ฆ่าเพื่อนมันตอนที่มันชุบเสร็จเลยนะตอนที่มันเกิดอะ
กระจอกขนาดนี้วะพวกเคียนะ
ผมไม่เห็นศพเพื่อนข้างในสองคนเพิ่งเห็นเลยวิ่งกลับเข้าไป
เอาผู้หญิงมากันข้างในหมดเลยเว้ย
เห็นแล้วผู้หญิงมากัน
อุ้ยน้ำลึกนะน้ำแอบลึกนะเนี่ยน้ำแอบลึกนะบอกก่อนนะ
มันไปได้พี่ก็โอ้โหผมมันไปได้จริงพี่เมื่อกี้
ด่าผม
น้ำแอบลึก
เดี๋ยวให้ไหว
มันด่า
มันบ้าผมเลยอ่ะ
เหี้ยอย่างนี้ยังไงเนี่ยไปเรียกอย่างนี้ปล่อยไม่ได้นะผู้หญิงรับเนี่ย
แล้วแบบนี้
ไม่ได้นะมึงต้องตีนะเดี๋ยวมันจะไปฟ้องหัว
เกือบเอาจริงพี่เกือบรู้ด่าผู้หญิงว่าอีปวก
ไปบอกมันนะให้มันไปทำ
ตุ้มตามมันเล่นเกมยาก
แค้นนะผมบอกก่อนนะพี่โดนไปไม่พอมันแค้นอุ้ยขา
โอ้
และ
โอ้โอ้
เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยมันเป็นแบบมันแบบ
พัดอึดใจเอางี้อีก5 วันพัดอีก5 วัน
ถ้ามันยังไม่เล่น
ท่องไว้ในใจไม่เกินอาทิตย์
มันน่าจะอยู่ข้างในแล้วนะมี 4-5 คนอยู่นะวิบาก
แก๊งอะไร
ใครอะแกงอะไร
ไม่เห็น
พี่สนุนและปิดคอมครับ9 เดือนพี่ดูของครับ4 เดือน
วิ่งออก
เข้าไปดิ
หมดแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกระเป๋าไม่ได้วิ่งออกแต่ตัวข้างหน้ามันรับกระเป๋าวิ่งออกเพราะว่าผมไม่เห็นนะข้างในข้างในอยู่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 ข้างใน
เป๊ปมีรถได้ไงอ่ะพี่เป๊ป
กูแคสตรงหน้ากระดาษอาตีใช่ไหมแล้วกูก็เบิกรถตรงกระดาษตีเลย
ตัวกูมาอยู่ตรงไอ้เนี่ยซ่อมรถอ่ะพี่ไอ้เหี้ยหลอยไอ้หลุด
เข้าเลยไหมพี่หรือรอเฮ้ยมันน้อยว่ะที่ต้องเข้าเลยเนี่ย
เข้าเลย
มา
รีบปิดไวยิ่งดีนะพี่
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ฐานเขาออกแล้วเขาวิ่งคูดไปเลย
ไปแล้ว
เขาออกขวาไปแล้ว
ไม่เป็นไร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 
หานะ
อ่ะจบแล้วปะ
ค่ายทหารมันน่าจบไปแล้วพี่
จะหมดเลย
เหลือแต่ข้างล่างอ่ะเราไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลยเผื่อมันพุ่งข้างล่าง
วาเลนไปบุกเล่นกับเราไปช่วยดู
แค่6 คืนมันไม่ได้ก็พอแล้ว ทือปากหกซุนก็ดีแล้ว
นักเลงกิจกรรมอ่ะพี่
มาเพื่อด่าหกซุนเว้ยเราไม่ได้มาเพื่อเอาไอ้เหี้ย
นั่นคืออะไรวะที่มันพูดมันบอกว่าอะไรวะใส่เสื้อไม่ใส่เกราะใส่เสื้อแค่เสื้อ
มันร้องพี่ไงพี่บ๊อบ พี่แอบใส่เสื้อยืดอ่ะ
เสื้อยืด
เสื้อยืดข้างหลังอ๋อโลโก้พี่เวนมันไม่เห็นว่าพี่ตอนแรก
ไม่กูก็ใส่เสื้อสีดำมัน JK มันเป็นเสื้อ JK
ใช่
เขียนว่า JK ข้างหน้า
คนเข้าผมอยู่นะข้างหน้าปะ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
เดนโอ้ย
มันเป็นไงวะ
โอ้โห นึกว่าโตเกียวดิฟ
พี่เห็นอนาคตอ่ะไอยพี่เห็นอดีตอ่ะสองสามรอบอ่ะ
เสื้อยืด
ไอ้เหี้ยแม่งชอบค้างเว้ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
หูฟังตั้งค่าเดิมแล้วเสียบใช้นั่นแหละ ปกติเลยไม่ได้ปรับอะไรเลย
ไอ้นะเว้ยมันไม่เห็นข้างหลังพี่
ยกเว้นปรับพวก
ได้ปะ
พวกเสียงอะ
อย่างเดียวไม่ใช่แง่
เสื้อแบบกูเนี่ย JK ที่เขียนอะ
ได้ด่า
ใช่มันเห็นแบบมันตอนแรกมันไม่เห็น
ได้ครับ
ได้ด่าของผมจัดอัลบั้มไปให้มัน
รออะไรมัน
เนวสวยเนวมึงต้องเป็นมึงแหละไอ้เหี้ยด่าแก๊งเนี้ยต้องเป็นมึงจริงๆว่ะ
ท่อเลยปะท่อเลยปะ
ไอเดลคืออกสุดด้วย ระวังมันเม้มมึงนะมึงทำอะไรมึงก็ต้องระวังตัวดีๆนะมันเม้มมึงนะมึงพลาดปุ๊บมันเอาเลยนะใบอ่ะ
เหี้ยเจอใครไปไหนวะ
เหมือนเอง
มันโดนใบเรื่องโพสเฟซ IC อีกแล้วเนี่ย
ใคร
ไอ้พวกซุนอ่ะ
โดนเรื่องอะไรวะ
โดนเรื่องอะไร
ผมเห็นห้องใบ
เอาเรื่องราวในเมืองไปโพสต์ใน Facebook IC แค่นั้นอ่ะ
ไม่ควรนะไม่ควรนะอันนี้ไม่ควรนะ
อ๋อเรื่องราวในเมืองไปโพสไอซี
ใช่
อันนั้นนมรู้ไหม
ไม่มันเคยโดน
พอซื้อใหม่ๆผมซื้อมาแล้ว อยู่ข้างหลังผมเนี่ยแต่ผม
ไม่รู้